สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jurassic World Evolution สอง นะครับ สัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ สิบสี่ กันแล้วนะ เอาล่ะเราก็จะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ โดยตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านหน้า park นะครับ นั่นก็คือโซนสัตว์น้ำของเราเนาะ อ่า แล้วผมก็ได้ทำการตกแต่งเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะมีของตกแต่งตามข้างทางนะครับ แล้วก็มีจุดมาเยือนของแขกแล้วนี่ บรรดาแขกเขาก็จะมาทางนี้นะครับแล้วก็หลั่งไหลเข้ามาเข้าสู่ park ของเรา โอเค แล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำการลบ พวกสิ่งก่อสร้างของ staff นะครับ ย้ายไปอยู่ตรงนู้นเลย บริเวณด้านหลังของพื้นที่สัตว์น้ำนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดของทีม ranger นะครับ ประจำจุดเลย อ่า ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็มาสร้างกันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าด้านหน้านี่มันยังเล็กไปหน่อยนะ งั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเพิ่มโรงแรมเนาะ เดี๋ยวผมจะทำโรงแรมเอาไว้ตรงนี้นะ เป็นจุด น่าจะเป็นจุดที่ดี เพราะว่ามันจะเห็นสัตว์น้ำนะครับ แล้วก็เราก็เอาโรงแรม โรงแรมขนาดใหญ่เลยซึ่งถ้าเราจะสร้างเนี่ยเราต้องลบตรงนี้ไปก่อนนะครับ นี่เลยลบถนนไปก่อน เดี๋ยวเราต่อที่หลังนะ อ่า แล้วก็กด stop เวลาก่อน เดี๋ยวตอนนี้ เอ่อ <laughs> พลังงานไฟฟ้ามันขาดนะ เพราะว่าเราตัดถนนไปเนาะ เดี๋ยวเราขอสร้างโรงแรมก่อนต่อเติมนะครับ อ่าโรงแรมก็จะอยู่ตรงนี้นะ ก็จะเห็นพวกไดโนเสาร์ เห็นพวก เอ่อ สัตว์น้ำนะครับ ตรงนี้เลยแล้วกัน ปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ต่อทางเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะต้องลบตรงนี้ฮะ เพราะว่าเราจะสร้างส่วนต่อเข้าไปเนาะ ปุ๊บ ต่อเข้ามานะครับ ได้ไหม อ่า ผ่านหน้าพอดีเนาะ โอเค แล้วก็ต่อถนนหนทาง จากนั้นก็ต่อทางเข้าไปที่ทีมสตาฟนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ได้โรงแรมห้าดาวแล้ว มี เอ่อ วิวที่ค่อนข้างโอเคเลย นี่นะครับ เห็นสัตว์น้ำนะ สูงกว่าสแตนตรงนี้อีกนะ โรงแรมเนี่ย <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะสร้างเป็นจุดนี้ต่อนะครับ เป็นพวกโรงหนังอ่ะ เอ่อ โรงหนังน่าจะอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ เป็นอันนี้ปะ อันนี้เป็น gyro station นะครับ gyro station เนี่ย เป็นไอ้ลูกบอลก็แก้วเคยดูในหนังไหม เออ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะ อันนี้ก็เป็น Jurassic Tour อันนี้สิ โรงหนังนะครับ เดี๋ยวผมจะทำโรงหนังเอาไว้ ตรงนี้แล้วกัน สร้างได้ไหม ไม่ได้ งั้นก็เอาไว้ใกล้ๆกันเลยแล้วกันนะครับ โรงหนังก็หันหน้าเข้าตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่า แล้วก็แก้สถานที่นะครับ ให้เป็น cinema นะ เป็นโรงหนังนะครับ แล้วก็ต่อทางออกมา ปึ๊บ ต่อได้ไหมดูสิ อ่า ได้นะครับ นี่เลยก็จะเป็นโรงหนังแห่งแรกของ park เรานะ โรงหนังก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ประเภทไหน ดึงดูดทุกประเภทนะ ดูตรงไอ้สัญลักษณ์ลูกหัวลูกศรขึ้นนะครับ นี่คือประเภทของหัวลูกศรจะกำหนด ความร้อนแรงหรือความยอดนิยมของแขกประเภทนั้นๆนะครับ หนึ่งขีดก็ค่อนข้างธรรมดานะ ตอนนี้เราก็มาสร้าง
All personnel. Our weather reports have identified an approaching tornado.
ตรงนี้กันต่อ ปุ๊บ
Please wait for their
โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะลบ
personnel. Our weather forecast has
ตรงนี้เราสร้างใหม่
all personnel. Please proceed to cover and remain there until the tornado subsides.
เอาเป็นของตกแต่งเป็นต้นไม้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้โอ้โหพายุเข้า เพิ่งเปิดคลิปมาก็เจอพายุเลย แย่จังเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยจัดการทีหลังนะครับ นั่นน่ะ พายุทอร์นาโดนะครับน่ะ โอ้โห แย่แล้วมันมาถล่มรั้วเรา นี่นะครับงานหยาบเลย
Hi, I'm Claire Dearing.
แล้วทีม ranger พังด้วย
I'm extremely passionate about the dinosaurs and about our responsibility to take care of them.
โอ้โห งานหยาบ เอ่อ ทีม ranger ที่สองอยู่ตรงไหน
The dinosaurs are panicking, and that's making me
เข้าไม่ได้
nervous.
โอ้โห ตอนนี้เราขาดพลังงานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวขอ stop ก่อน โชคดีที่เรามีแค่เจ้าคอมซ็อกนาทัศนะ เจ้าพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะหลุดออกมาเท่าไหร่หรอกนะครับ พลังงานไฟฟ้าเหรอ ตรงไหนมันพังเดี๋ยวนะ เอ่อ ตรงนี้ไม่ถึง งั้นเดี๋ยวเราเพิ่มหม้อแปลงเข้าไปนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันพังแฮะ งั้นเดี๋ยวเราลบหม้อแปลงตรงนี้เราก็สร้างใหม่เลย โอ้โห มาได้แบบ ถูกเวลามากนะครับ
All personnel. Tornado is starting to pass. Please resume your normal working activity.
ปึ๊บอ่า สร้างใหม่ แล้วก็เดี๋ยวพอทีม Ranger กลับมาทำงานเราก็ไปซ่อมรั้วนะครับ ซ่อมรั้วก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันนะ อ่า โอเค นี่นะครับก็จะเหมือนในหนังเลยพายุมาทีนี่ก็แทบกรงแทบแตกนะครับ โอ้โห สุดยอด <laughs> อ่า มีตรงนี้รีบซ่อมเร็ว ก่อนที่ไดโนเสาร์จะออกไปนะ แหน่ออกไปแล้วน่ะ อ่า ออกไปตัวหนึ่งนะครับ หลุดออกไปแล้ว อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยว ให้เขาซ่อม เอ่อ station ตรงนี้นะครับ นี่เลยกำลังซ่อม แล้วก็เดี๋ยวจะให้ฮอตรงนี้ทำการฉีดยาสลบเจ้าตัวที่หนีออกมานะ เจ้าตัวเล็กนะครับ วิ่งเร็วมากเลย พลังงานไฟฟ้ามาไม่ถึง โอ้โห งั้นปล่อยตัวนั้นไปก่อน เดี๋ยวเราขอซ่อมตรงนี้ก่อน ก็คือมาทีนี่แบบ พังเกือบทุกอย่างเลยนะเนี่ย อ่า ซ่อมไปนะครับ ส่วนคันนี้ก็มาซ่อม จุดใกล้ๆนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ อ่า ซ่อมตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเข้ารีบซ่อมหม้อแปลง เพราะว่าต้องการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ตรงนี้หม้อแปลงตรงนี้พังนะ โอเค งานหยาบเลย มาแล้วเจ้าตัวเล็ก ออกมาตัวเดียวก็เหงาเลยใช่ไหมล่ะ ออกมาไหมล่ะ <laughs> อ่า โอเค เรียบร้อย ตอนนี้โรงงานไฟฟ้าก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมต้องสร้างโรงงานไฟฟ้าอีกสักที่หนึ่งฮะ มีที่เดียวเนี่ยแบบ ถ้ามันมีปัญหาปุ๊บ มีปัญหาทั้งทุกอย่างเลยนะครับ เราต้องสร้างโรงไฟฟ้าสำรองนะ ตอนนี้ก็มอบหมายงานนะครับ มา มาจัดการเจ้าตัวแสบของเรากันก่อน นี่ตัวแสบอยู่นี่นะครับ ปุ๊บ วิ่งมาถึงนี่แล้วอ่ะ เร็วมากเลย นี่นะครับ เจ้าคอมซองนาทัศน์โอ้โห อยากมาดูสวนใหม่เรา <laughs> ลูกค้านะครับ คนแรกนี่เลย <laughs> สวนยังไม่เปิดนะครับ ก็มีลูกค้ามาเยือนแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดิ วิ่งไปที่โรงแรมห้าดาวด้วย สงสัยเขารู้ว่าเปิดใหม่นะครับ ก็เลยอยากจะไปใช้บริการ ยิงไม่โดนเลยตัวเล็กเกิน อ่ะ เดี๋ยวผมขอบังคับฮอเองแล้วกัน เข้าควบคุมโดยตรง ล็อกเป้า ยิงนะครับ ปึ๊บ อ่ะ สลบแล้ว
Exit confirmed.
นี่นะครับ เจ้าตัวเล็กเขาก็สนใจโรงแรมห้าดาวของเรานะ เป็นไง ขนาดไดโนเสาร์ยังอยากเข้ามาอยู่เลย พวกบรรดาแขกนี่ก็น่าจะมาอย่างคับคั่งนะครับ
Heading to collect the asset.
อ่า โรงแรมเราก็เสร็จแล้วเห็นไหมหรูนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์น สไตล์ใหม่นะ เพราะว่าเป็นโมเดลของยุค Jurassic World นะครับ มีวิวที่แจ่มด้วย สงสัยเจ้านี่อยากดูสัตว์น้ำนะครับ ไปดูใกล้ๆไม่ได้ เดี๋ยวโดนเขางาบไปนะครับ อ่า ตอนนี้ก็กลับมาสู่เหตุการณ์ปกติอีกหนึ่งรอบเนาะ เดี๋ยวเรามาทำตรงนี้กันต่อนะครับ
Asset has been collected.
ทำของตกแต่ง อ่า โอเค ก็ปึ๊บ ไป แล้วก็สร้างอีกที่หนึ่งเป็นต้นไม้แล้วกัน มันดูร่มรื่นดีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้ละเป็นโรงหนังนะครับ เดี๋ยวของตกแต่งอื่นๆ เดี๋ยวผมมาตกแต่งเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราสร้างเก้าอี้ก่อน เอาไว้นั่งรอนะ นั่งรอคิวนะครับ รอบฉายหนัง อ่า โอเค แล้วก็ลมหุบ สักสองแล้วกัน แล้วก็ใส่ร่มกลางอีกหนึ่งนะครับ
Asset transported.
โอเค แล้วก็ใส่เสาไฟเข้าไป ปึ๊บ อ่ะ เสาไฟนะครับนี่ โอเค ได้เลย น่าจะได้นะครับ ปึ๊บ ตรงกลางนี่เดี๋ยวเอาไว้คิดว่าจะตกแต่งอะไรดีนะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วเป็นโรงหนังนะครับนี่ ระดับห้าดาวเลยโรงหนังนี้โรงใหญ่เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้กันบ้าง เกิดอะไรขึ้น แหล่งอาหารติดเชื้อ โอเค เดี๋ยวผมจะลบ แล้วก็สร้างใหม่นะครับ มันจะเร็วกว่าเนาะ ให้เขามาแก้ เอาละก็เป็นเนื้อธรรมดา สองถาด สามถาดนะ เพิ่มให้สามถาดเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไดโนเสาร์ part นี้เราจะเอาเป็นตัวอะไรดี ซึ่งจากคอมเมนต์นะ ผมก็ไปดูมาแล้ว ก็มีหลายคนนะ อยากที่จะเห็นเจ้าตัวนี้เลย เจ้า แบรีออนิกนะครับ นี่เลย เพราะฉะนั้นผมก็จะฟักเจ้านี่ขึ้นมาแล้วกัน เพราะว่าเรายังไม่เคยฟักเจ้าพวกไดโนเสาร์กินเนื้อที่ชอบกินปลานะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ใน เอ่อ ค่อนข้างที่จะติดทะเลนะ เพราะว่าเขาหาปลากินเป็นอาหารใช่ปะเออ มันก็จะอยู่ติดน้ำนะ เราก็ลงไปโฉบปลากินนะครับ สำหรับเจ้าแบรีโอนิกเนี่ย เขาก็มีฉายาของเขานะว่าอุ้งมือเหล็กนะ เพราะว่านิ้วของเขาเนี่ยในความเป็นจริงอ่ะมันจะใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบแหลมเลยนะ แต่ว่าในหนังหรือในเกมเนี่ยเรามาดูกันว่าจะเหมือนในของจริงหรือเปล่า ซึ่งจะตรงกับฉายาของเขาไหม อ่ะ งั้นเรามาเริ่มฟักเขากันเลยแล้วกัน เรามาดูนะครับว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ความต้องการไดโนเสาร์นะครับ กินปลานะ เราจะต้องสร้างถาดปลาไว้ในน้ำนะครับ แล้วก็ต้นไม้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หิน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่กับคอมซ็อกนาทัสได้นี่เห็นไหม แล้วก็อยู่กับซูโคไมนัสได้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย กินปลาเหมือนกันนะ น่าจะอยู่ใน เอ่อ ประเภทเดียวกันนะครับ อยู่ไหนวะ อ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน หาไม่เจอนะครับ อ่ะ ก็ทำการปรับจีโนมไหม ดูหน่อยสิ อ่ะ มีความกระหายน้ำมากนะครับ เดี๋ยวเราปรับให้เป็นปกติแล้วกัน ดี เอ็น เอ ตัวนี้เป็นของ เหมือนจะเป็นแพะหรือเปล่า <laughs> มีเข่าโคตรยาวเลยนะครับ อ่ะ ปรับไปปุ๊บ เซฟ ตอนนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ อ่ะ กระหายน้ำก็เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มอบหมายงานให้กับนักวิทยาศาสตร์กันเลย เราจะให้นักพันธุศาสตร์ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโลจิสติกส์มาช่วยกันนะครับ อ่ะ สิบหก วินาที จำนวนไข่ที่ได้สูงสุดต่อหนึ่งรอบคือ ห้า ฟองนะครับ อัตราการรอดชีวิตที่คาดไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้ประมาณ สอง ฟองหรือ สาม ฟองนะ อันนี้คือเจ้าตัวนี้ยังไม่ได้ถูกตรวจสอบนะครับ อ้าว เราสั่งเคาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการฟักไข่ เอ้ย ได้แค่ฟองเดียวเหรอ ฟองเดียวแล้วเป็นก้าวร้าวด้วย ลบทิ้งนะครับ ฟักใหม่ ยังดีไม่พอนะ อ่ะ มอบหมายงานเหมือนเดิม แล้วก็นักพันธุศาสตร์ผมก็จะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเต็มที อ่ะ เอาไปคนนี้แล้วกัน สามคนนี้นะครับ เปลี่ยนพนักงานบ้าง ใช้เวลา สิบหก วิเหมือนกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรับ สภาพ พื้นที่ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็จะให้เป็นป่าเลยแล้วกันนะครับ เป็นป่าไปเลย อ่า ป่าค่อนข้างทึบนะเนี่ย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว ได้มาสองฟอง เลือกไข่ดูซิ มีก้าวร้าวอีกแล้วแฮะ เอ่อ ฟักเซตใหม่อีกทีแล้วกัน เราไม่ได้รีบนะครับ เดี๋ยวเราตกแต่งพื้นที่รอ อ่า ไม่เป็นไรเหนื่อยก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าทำผิดพลาดนะ งั้นเอาเป็นผู้เชี่ยวชาญหลายด้านแล้วกัน แล้วก็ให้เป็นคนนี้นะครับ ใช้เวลา สิบสอง วิ อ่า ฟักค่อนข้างยากนะครับ สำหรับเจ้า เอ่อ แบรีออนิกนะครับ เอ่อ ผมขอดูเจ้าตัวเล็กหน่อย หาแทบไม่เจอเลยนะ <laughs> ค่าความสุขสบายก็โอเคนะ ถึงแม้เราจะเพิ่มป่าเข้าไปนะครับ อ่า ก็มีคำเตือนมานะว่าเราใช้งานนักวิทยาศาสตร์หนักเกินไป เราได้มาแค่ฟองเดียวเอง อ่ะ ฟัก ฟักไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นสามคนนี้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผม ให้ นักพันธุศาสตร์ไปพักนะครับ เอ่อ นี่เลย แล้วก็พักผ่อน รู้สึกว่าเราจะจ้างเพิ่มได้นะ มีนักพันธุศาสตร์หรือเปล่า คนนี้นะครับ คนนี้ก็เป็นนักพันธุศาสตร์เหมือนกัน อ่า เป็นทอมนะ จ้างมา แล้วก็ฝึกอบรมเขานะครับ เพิ่มตรงนี้เลย ให้เต็มทุกอย่าง ปุ๊บ ยืนยัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะฟักไข่เซตที่สองนะครับ เจ้าตัวนี้เราคงต้องฟักหลายๆเซตนะ เพราะว่าฟักไข่ยากนะครับ มอบหมายงาน ใช้เวลาคนเดียว สี่สิบแปด วินะครับ ไม่มีปัญหา ตอนนี้เนี่ยก็รอแค่เจ้า แบรีโอนิกออกมานะครับ แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงกับเจ้าตัวเล็กหรือเปล่า <laughs> แล้วก็เจ้าตัวเล็กเนี่ยดูดิ โอ้โห โคตรเยอะนะครับ ในกรงเนี่ยมีประมาณเกือบ ยี่สิบ ตัวนะ เนี่ยครับก็กระโดดหยอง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  อ่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับเจ้าแบรีออนิกนะครับ ก็พร้อมที่จะออกมาแล้ว ความต้องการนะครับ ก็น่าจะอยู่ตัวเดียวได้นะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ฟักเสร็จ อุ้ยฟักออกมาห้าฟองเลยเหรอ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ นักวิทยาศาสตร์คนใหม่เราไฟแรงมากเลย ฟักออกมาทีเดียวติดหมดเลยนะครับ ห้าฟอง เอา โอเค ผมกลัวว่ามันจะเบียดกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอเราสร้างเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะ พื้นที่มันเล็กนะ อ่ะ ตอนนี้ที่เรามาปล่อยไดโนเสาร์ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ มาแล้วครับทุกคน สำหรับเจ้าแบริโอนิก โอ้ ดูที่อุ้งมือเขาดิ อ่า เป็นไง เหมือนในหนังเลยนะครับ
Hey, my name is Isaac Clement, and it's great to
นี่เลย จาก Jurassic World ภาคสองนะ
finally meet you. I hope you're ready, because the dinosaurs can't wait to meet you too.
ลองไปดู กันได้นะครับ นี่ครับ ก็ออกมาดีไซน์เหมือนหนังเลย แต่ว่ากรงเล็บเขาก็ เหมือนในหนังนะครับ
Okay, this is amazing. A Baryonyx.
กรงเล็บเนี่ยมันจะ
These animals have very large claws on their first digit.
ไม่ใหญ่ เหมือนของจริงนะ ก็ไม่เป็นไร นะ เพราะว่าเขา
This dinosaur also likes water, so
บอก มาว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ ถูกปรับแต่งนะ
take a moment to consider its needs when planning out a suitable habitat for it.
ครับมันก็อาจจะ ทำให้เล็บเนี่ย
The Baryonyx was originally thought to be a scavenger, but now,
เปลี่ยน ไปนะอ่า เดี๋ยวก่อนผมลืมไป
with live animals to study, we can find out for sure.
ลืมสร้าง อาหารให้เขานะครับ อาหารเป็นปลา ปลาแบบนี้นะ อ่า มากินได้เลย แล้วก็เรามาดูความต้องการของเขากันเป็นไงบ้าง ไม่มีหิน น้ำก็น้อย อ่ะ โอเคได้ เพิ่มน้ำแล้วก็เพิ่มหินเข้าไปนะครับ เพิ่มน้ำนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มทรายไปด้วย น้ำมันกลบทรายไปหมดเลย สำหรับเจ้าแบริโอนิกเนี่ยไม่มีปัญหาที่จะอยู่ตรงทรายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเทไปเลย เทกระจาดนะครับ เททรายเข้าไป ปึ๊บ อ่า แล้วก็เพิ่มหิน เพิ่มหินเป็นหินนี่แล้วกัน อ่ะ พอหรือเปล่า ไหนมาดูสิ หินอยู่ตรงนู้นนะ เดี๋ยวรอให้เขาขยายอาณาเขตนะครับ เพราะว่าอาณาเขตของเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ ยังไปไม่ถึงเขตหินเลยนะ แล้วเจ้าตัวนี้บาดเจ็บแฮะ เกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวนี้ เอ่อ เจ็บขาสงสัยสะดุดล้มนะครับ เดี๋ยวเรียกทีม เอ้า ลืมไปยังไม่ได้มีศูนย์พยาบาล <laughs> เดี๋ยวผมขอสร้างศูนย์พยาบาลก่อน นี่นะครับ ศูนย์พยาบาลก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆกับทีมแรนเจอร์ แล้วก็สร้างทางเชื่อมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเค เรียบร้อย ทางเชื่อมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีใครบาดเจ็บไหม อ่า อยู่ตรงนู้นนะ ตัวบาดเจ็บ โอเค เดี๋ยวเรามาปล่อย ฝูงแบรีออนิกกันต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูเจ้าตัวแรกก่อนว่าตอนนี้โอเคหรือยัง ยังไม่โอเค เพราะยังไปไม่ถึงตรงนู้นนะ อ่า นี่นะครับ หิน แต่ว่าน้ำพอแล้ว โอเค เรามาดูฝูงแบรีออนิกนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวปล่อยได้ ปึ๊บ มาแล้ว สี่ตัว โอ้โห อ่า เป็นไง นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำที่ ให้อาหารเพิ่มนะ อันเดียวน่าจะไม่พอนะครับ สำหรับห้าตัวในกรงเนี่ย โอเค สร้างอีกสัก สองจุดแล้วกัน ปึ๊บ อ่า ไม่ต้องแย่งกันกินอาหารนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลเราน่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมให้รถนะครับ รถพยาบาลมาดูหน่อยสิ มาดูอาการเจ้าตัวเล็กหน่อย ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยหรือเปล่า โอ้โหเรา <laughs> ดูตัวนี้ดิ ตัวค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูใน เอ่อ ห้องควบคุมนะครับ ดูว่าเขามีขนาดความสูงเท่าไหร่ วิกิไดโนเสาร์นะครับ อ่า เราก็มาดูแบริโอนิกกันนะครับ มา ประวัติของเขาเนี่ยก็อยู่ในช่วงต้นของยุคครีเทเชียสนะครับ แล้วก็อยู่ในวงของสไปโนด้วย เออ มีความสูงอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะครับ นั่นก็คือ สูงกว่าเราประมาณ หนึ่ง เมตรอะ พอๆกับเพดานบ้านนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ตันนะครับ ความยาว เก้าจุดสาม เมตร ยาวมากๆนะครับ กินปลาเป็นอาหาร กินเนื้อ อ่า กินได้หมดนะครับ กินทุกอย่าง กินได้ทั้งปลา กินทั้งได้ทั้งเนื้อนะครับ อ่า โอเค มันก็จะมีลำตัวที่ยาวมากๆนะครับ ยาวพอๆกับรถ อาจจะยาวกว่ารถด้วยซ้ำนะ อ่า นี่ก็เป็นเจ้าบารินิกของเรานะครับ ลำตัวข้างหลังเนี่ยมันจะเหมือนกับเกล็ดจระเข้เลยว่าไหม แล้วก็ ปากของมันเป็นสามเหลี่ยมเหมือนปากจระเข้นะครับ ดูดิ เออ แล้วก็ชอบอยู่ใกล้ๆน้ำเหมือนจระเข้ด้วย <laughs> เจ้าไดโนเสาร์จระเข้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ มีการติดเชื้อนะครับ เป็นพยาธิปากขอ โอ้โห แล้วติดกันหมดเลย รถพยาบาลอยู่ไหน รักษาได้ไหม อ่ะ รักษาได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันจะแพร่ไปหมดเลยนะ สำหรับเจ้าพยาธิปากขอเนี่ย แหล่งอาหารติดเชื้ออีกแล้ว หรือนี่ เดี๋ยวผมขอลบก่อน อ่ะ เดี๋ยวเรามาสังเกตพฤติกรรมของเจ้า บาริโอนิกกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่าวันๆเขาก็จะไม่ทำอะไรเลยนะ ก็จะเดินอย่างเดียวเลย น่าจะเดินสำรวจอยู่นะครับ อ่า นี่เลย ก็ดูเหมือนว่าจะเดินกันเป็นฝูงเหมือนกันนะเนี่ย เดินตามๆกันนะครับ แล้วถ้าเดินเขาเนี่ยแบบ โอ้โห แบบ เอ็นซ้ายเอ็นขวานิดนึงนะ นี่เลย แต่ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนด้วย มันเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เราดูผ่านแสงจันทร์แล้วกัน เกล็ดลวดลายเขาเนี่ยก็สุดยอดนะครับ แต่ว่าไอ้เล็บเขาเนี่ย เนี่ยนะครับ มองยังไงก็ไม่ใหญ่นะ เป็นเล็บเหมือนกันทุกเล็บเลยนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอตัดจบไว้ที่เจ้าแบริโอนิกก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใน part หน้าเนี่ยก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่ผมคิดเอาไว้แล้วนะ ซึ่งผมจะใบ้ให้แล้วกัน ไดโนเสาร์ใน part หน้าเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์วงเดียวกันกับเจ้าตัวนี้นะครับ นั่นก็คือวงสไปโน แล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าทีเล็กนะครับ เออ ให้ไปเดากันว่าตัวอะไรนะ ก็ใน part นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.